ระหว่างน้องกำลังจะแพ็คงานส่งให้ลูกค้านะคะ เป็นผ้ากันเปื้อนผืนใหญ่นะคะ น้ำไม่เข้านะคะ เป็นลักษณะอารมณ์มันจะเป็นผ้าใบนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะเอาน้ำมาสาดน้องนะคะ ผืนนี้ราคาเท่าไหร่
ผืนละร้อยสิบห้าบาท
นี่นะคะขวดน้ำ <laughs> อุ้ยไม่เข้าจริงๆด้วยนะคะ อารมณ์เป็นเหมือนเป็นผ้าใบเลยค่ะ จริงๆนะคะ ไม่เข้าผ้ากันเปื้อนนะคะ เออ ก็ดีนะดีไปอย่าง อารมณ์มันเหมือนผ้าใบเลยค่ะ มีจังหวะมีจังหวะสาดจริงๆนะระวังลื่นนะเนี่ย สงกรานต์มาแล้วนะคะ ให้ใส่ผ้ากันเปื้อนฉบับนี้นะคะ แล้วก็ไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่สาดน้ำในช่วงสงกรานต์ได้นะคะ นี่เรารีวิวอะไรกัน
ยาวยาวถึงข้อ
ยาวถึงข้อเท้านะคะ โอเคค่ะ ถือว่าดีเลยนะคะ ใช้ได้ใช้ได้นะคะ อันนี้อารมณ์มันจะเป็นผืนผ้าใบเหมือน พี วี ซี แต่ว่าอารมณ์ feel feeling มันจะเป็นเหมือนผ้านะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ